สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาเปิดงานทุเรียนภูเขาไฟนะครับโดยทีมงานนะครับเทศกาลงานทุเรียนภูเขาไฟ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 19 มิถุนายนถึงวันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับสำหรับคลิปนี้พาเดินชมงานทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษวันแรกเลยครับวันนี้นะครับมาดูบรรยากาศนะครับ ทุเรียนมาจากหลายอำเภอแต่ว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับมาดูราคาแล้วก็มาดูบรรยากาศนะครับติดแอร์นะครับไม่ต้องกลัวฝนกลัวร้อนนะครับที่งานนะครับ ดูบรรยากาศแล้วก็ดูราคาไปด้วยแล้วก็ดูแม่ค้าแม่ขายจากเจ้าของสวนมาเองนะครับ
แพ็คเท่าไหร่คะ
300ค่ะ
โอ้เนื้อสวยจังเลยถ้าเป็นโลขายยังไงคะ
เป็นโลโลละ4โลละ500
โลละ500เนื้อล้วนโลละ500ขีดละ50 บาท
แต่ลดได้นะคะ
อ๋อ อันนี้สวนจากสวนเกษรา
เก็บมันกับโลน จ้ะ
สุกพร้อมทานโลละ100
จ้า
โอ้ลูกใหญ่จัง
จ้านี่ลูกใหญ่อันนี้พรีเมียม
จากศรีรัตน์เหรอคะ
จ้าศรีรัตน์จ้า
อ๋อ ถ้าเนื้อล้วนขายไงคะ
อะไรนะจ๊ะ
เนื้อล้วนขายยังไง
เนื้อล้วนโลละ500
โลละ500อ๋อแกะพร้อมรับประทาน
พรีเมียม
นี่คือบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ มาให้บริการตั้งแต่ประมาณ8โมงนะครับ8โมงครึ่งถึง6โมงเย็นนะครับ ซื้อไปฝาก ญาติหรือว่าฝากเพื่อนได้ซื้อออนไลน์แพ็คกันตรงนี้เลยนะครับในงานเลยแล้วก็ส่งกันตรงนี้เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศ งานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษของปี 2568 นะครับ 19 ถึง 23 มิถุนายน 2568 นะครับ ส่วนนี้กิโลละ 150 นะครับก็มี หลายรุ่นหลายเบอร์ หลายน้ำหนักนะครับ ให้เลือกซื้อเลือกชิมนะครับ หรือว่าต้องขอบคุณทีมงานนะครับมาเปิดให้วันแรกเลยนะครับช่วงเย็นๆนะครับผู้คนก็ เยอะนะครับคนที่มาท่องเที่ยวนะครับยังเหลืออีกหลายวันนะครับวันหยุดนี้ก็พอดีเลยนะครับพาครอบครัวมา อุดหนุนชาวสวนนะครับแล้วก็เป็นงานจังหวัดด้วยนะครับของดีศรีสะเกษนะครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ส่วนนี้ 120 ก็มีนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับให้เลือกราคาอาจจะสุกมากสุกน้อยนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับไปเลือกกันที่งานนะครับ มาเป็นเข่งนะครับอย่างนี้เลยนะครับ ชอบทุเรียนไปงานทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้นะครับได้เห็นบรรยากาศกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีหลายเกรดนะครับเกรดพรีเมียมก็มีนะครับ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ ทุนทรัพย์ ของการ ชมชิมนะครับ เดินงานทุเรียนภูเขาไฟไม่ต้องกลัวฝนกลัวร้อนนะครับเดินได้เป็นโดมใหญ่ติดแอร์อย่างดีนะครับสะดวกสบายนะครับ ส่วนนี้กิโลละ150นะครับก็มีหลากหลายสวนนะครับแล้วแต่ เราจะถูกใจสวนไหนรสชาติไหนนะครับ มาจากไหนนะครับในอำเภอ ในพื้นที่ของศรีสะเกษนะครับที่ทุเรียนที่เข้ามา จำหน่ายที่นี่นะครับในงานนะครับแล้วก็มีเงาะนะครับ เงาะ ก็ หวานกรอบนะครับที่ศรีสะเกษนะครับเป็นเงาะภูเขาไฟ เช่นกับทุเรียนนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟมีความ กลิ่นไม่ฉุนละมุนลิ้นนะครับเอกลักษณ์ของภูเขาไฟนะครับทุเรียนศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้มีราคา120นะครับเอาเราก็เดินดูให้รอบๆนะครับ ค่อยตัดสินใจซื้อนะครับว่าชอบ แบบไหนนะครับเอาให้แบบ สะใจไปเลยนะครับงานนี้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับสินค้าจากสวนมาเองนะครับ
นี่ไงมันเปลือกบางๆไง
อืม โอ้โห
เปลือกบางครับ
อันนี้โลละ100นะคะร้านแรกที่เปิดประตูเข้ามานะคะท่านผู้ชม
ครับโลละ100 เลยคุ้มคุ้มครับ
โอ้โห เนื้อฉ่ำๆเลยค่ะ
โอเค
กำลังอร่อย นี่ลูกหนึ่งโลหนึ่งนะคะ
ลูกจิ๋ว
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 อืม
มาดีลูกนึงครับมาดูลูกนึงครับผม
โอ้โหเนื้อสวยมากเลยค่ะโอ้โห จิ๋วแต่แจ๋ว
พี่แจ๋ว
พ่อค้าใจดีนะคะร้านนี้พ่อค้ากับแม่ค้าใจดี
เซลแล้วเซลอีกนะครับ
ค่ะ มีถึงวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์
อันนี้อยู่ที่
วันที่23
วันจันทร์อ๋อ สวนอยู่ที่ขุนหาญนะคะ ไร่ภูบุญแดน ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ นี่
มีลูกนึง
โอ้โห เนื้อสวยมาก
ครับเปลือกบางมากครับ เปลือกแทบแบบ
ค่ะ
จะติดเนื้อได้เลยครับ เปลือก
โอเค
ครับผม อันนี้เขาเรียกเปลือกบางครับ
เนื้องามมาก
เปลือกบางมากไม่กล้ากรีดแรง
ไหนไหนขอดูเปลือกบางหน่อย
ครับ
เปลือกบางอันนี้บาง
บางมากครับผม
โอ้เปลือกบ
บาง
ครับ
าง ฟินน่ะ
กรีดลงลึกไม่ได้ลงลึกจะโดนเนื้อ
ฟินมากเลย กินแบบจุก
ไม่น่าเชื่อว่าโลละ100ใช่ไหมครับ
ๆใช่ ร้านนี้นะคะ ไร่ภู
โลละร้อย
พิเศษครับเจ้าของสวนมาเองครับ
บุญ เจ้าของสวนมาเองนะคะ
สุดยอดไปเลย
ของตัวเองเลยครับสวนมาเองเลยนี่สวน JAP ครับผม มาตรฐานมีไม่กี่สวนครับ
เหรอคะ เอาจับบอกแกเปลือกไปเลยบอกจะไปแกะอยู่งานบอก
ในต้นที่35 ปีเลยนะ แรกของจังหวัด
ทีมงานของเราก็ฟินไปด้วยนะครับ เห็นทุเรียนน่ากินนะครับ แล้วก็เจอโลละ100นะครับตรงร้าน ที่รีวิวล่าสุดนะครับ นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ขอบคุณทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับ ที่นำคลิป มาฝากนะครับท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมมา แวะชิมแวะชมนะครับ ที่งานเทศกาล ทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษประจำปี 2568 กันที่นี่นะครับหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ